ตอนนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วครับ รอแค่เปิดตัวแค่นั้นเองสำหรับโปเช็ตติโน่กับเชลซีนะครับ ตอนนี้มีรายงานว่ามาริซิโอ โปเช็ตติโน่ครับได้สัญญากลายเป็นกุนซือคนใหม่ของเชลซีเรียบร้อย เหลือเพียงแค่การประกาศแบบเป็นทางการแค่นั้นเอง คือทางโปเช็ตติโน่ครับได้ตอบตกลงกับเชลซีมาพักหนึ่งแล้ว และตอนนี้ทั้งสองฝ่ายก็ได้เซ็นสัญญากันสักทีนะครับ เชื่อกันเลยว่าโปเช็ตติโน่เนี่ยตอบรับเป็นกุนซือของเชลซีด้วยสัญญายาว สาม ปี และคาดว่าจะประกาศแบบเป็นทางการในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้าหรือว่าประมาณอีก สอง วันนี้นะครับ กุนซือวัย ห้าสิบเอ็ด ปีอย่างโปเช็ตติโน่เนี่ยว่างงานมาตั้งแต่ถูกเปแอสเชปลดออกจากตำแหน่งกุนซือเมื่อจบฤดูกาลที่แล้วนะครับ และคาดกันว่าเขาเนี่ยจะทำการพูดคุยกับแฟรงค์แลมพาร์ดก่อนที่จะเข้ามารับช่วงต่อหลังจบฤดูกาลนี้ แต่ตอนนี้ทั้งสองคนยังไม่ได้นัดวันที่จะคุยกัน รายงานล่าสุดบอกว่าการพูดคุยระหว่างโปเช็ตติโน่กับผู้บริหารของเชลซีเนี่ยดำเนินไปด้วยดีมากครับหลังขึ้นมาเป็นตัวเต็งรับตำแหน่งเมื่อยูเลียน เนเกลมันส์ถอนตัวไป เชลซีเนี่ยเจอฤดูกาลที่น่าผิดหวังแบบสุดๆเลยที่ยังมีการปลดโทมัส ทูเคิลแล้วก็แกรมพอตเตอร์ออกจากตำแหน่งกุนซือ พวกเขาจึงต้องการแลมพาร์ดมาช่วยคุมทีมชั่วคราวครับและกำลังจะจบฤดูกาลนี้ด้วยอันดับครึ่งล่างของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เหมือนว่าทางโปเช็ตติโน่เนี่ยวางแผนที่จะปรับเปลี่ยนทีมด้วยการเซ็นสัญญาผู้รักษาประตูกองกลางแล้วก็กองหน้าเข้ามาใหม่ครับโดยที่ต้องลดขนาดทีมควบคู่ไปแต่ก็จะได้เวลาเตรียมความพร้อมให้กับทีมแบบเต็มๆเลยในช่วงปรีซีซั่นนะครับต้องมาตามว่าจะเป็นยังไงต่อตอนนี้ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับรอแค่เซ็นสัญญาแล้วก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการแค่นั้นเองนะครับ ก็คือเปิดตัวในอีกสี่สิบแปดชั่วโมงข้างหน้านี้ก็รอได้เลยสำหรับมาริซิโอ โปเช็ตติโน่กับสิงห์บลูเชลซีก็ยินดีด้วยนะครับที่ได้เฮดโค้ชแบบเต็มคาราเบลสักที